สวัสดีครับผมอยู่กับต้อมนะต้อมจะพาไปวันนี้นะก็ไปเลอะไปเรื่อยเนาะอยากจะกินซูชิแต่ไม่อยากซื้อกินเนาะราคาแม่งแพงแต่พอซื้อของมาทำเองโอ้โหซื้อกินดีกว่าโอเค วันนี้ก็จะอยู่กับเมนู มากิน่าจะเป็นอะไรที่กินง่ายที่สุดละ มากิที่มันเอาข้าวมาม้วนๆเอาสาหร่ายมาม้วนๆเนาะใส่ข้างในก็แล้วแต่จะ โมดิฟายได้เลยนะครับงั้นเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยเนาะ สิ่งที่ต้องมีก็สาหร่ายแหละมากิ ยืนพื้นต้องมีสาหร่าย แล้วก็ข้าวซูชิวันนั้นเราเอาข้าวสวยทำก็ได้นะก็อร่อยอยู่นะข้าวสวย งั้นก็มาเริ่มกันเลยไม่พูดแล้วนะ นี่วางเข้าไป มือชุบน้ำนิดหน่อย ไม่รู้ว่าข้าวจะเหลือไว้ทำซูชิสักสองคำหรือเปล่า มากินี่ก็ใช้ข้าวค่อนข้างเปลืองเหมือนกันนะคุณผู้ชม ประมาณลูกแอปเปิล แล้วก็ยีเข้าไปนะ นี่ขนาดเอามือจุ่มน้ำแล้วนะ มันยังติดมืออีกเหรอ บีเข้าไป ถ้าเอาข้าวห่อสาหร่ายก็ เกลี่ยข้าวให้มันล้นๆอันนี้ไม่ได้ไปเรียนที่ไหนนะก็ดูใน YouTube จะเห็นทำแบบเละๆเละๆเละๆตรงไหนข้าวไม่เต็มแล้วก็ ดึงข้าวที่อื่นมาแปะได้ ติดมือดีจังเลยนะ โอเคต่อมาเราก็จะพลิกด้านตอนนี้ไว้ข้างนอก ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของไส้ ว่าเราจะใส่อะไรบ้างหลักๆยืนพื้นที่เห็นก็จะเป็นพวกแตงกวานะ เขาใช้แตงกวาญี่ปุ่นไม่เป็นไรเราใช้แตงแตงไทยนั่นแหละแล้วเราก็เอาเม็ดมันออก นี่ฮะเราวางไปเลยแตงสดๆแล้วก็แครอทก็ได้ทำกินเองเนาะปกติก็ไม่ค่อยเห็นเขาใส่กันหรอกแครอทเดี๋ยวเราใส่เอง อืม แล้วก็จะเป็นพวกเนื้อสัตว์หรืออะไรก็ได้แต่เราเอาเป็นอะโวคาโดเลยเพิ่มความมัน นะ ตรงนี้น่าจะได้ละ ไม่เคยทำมาก่อน นะ ชอบดู TikTok อยู่ช่องหนึ่งอ่ะ มันทำอย่างนี้แหละ ก็เลยเฮ้ยศึกษาดูจากตรงนั้น ก็เลยเฮ้ยโอเคว่ามัน มันทำก็ไม่ไม่ยากไม่ง่ายเนาะถ้าเราสนใจเราก็ คิดว่าน่าจะง่ายนะ ชื่อช่องนิชานิชาอะไรนั่นแหละมันชอบทำอาหารญี่ปุ่นอะ ดูกี่ทีกี่ทีก็แบบหยุดดูยาวเลยถ้าถ้าถ้าเขาได้ไลฟ์สดนะเขาอยู่สวีเดน โอเคเดี๋ยวไส้ในเราจะใส่ประมาณนี้พอนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มม้วนแล้วนะ ก็เห็นเขาใช้มือเปล่าม้วนกันเลยเหมือนกันนะ ก็เราก็คงจะมือเปล่า นี่เขาก็ม้วนกันอย่างนี้เลย เอ้า <laughs> อันนี้หลุดมาจากไหนเนี่ยเอ้าซีกไหนไม่มีก็ก็อดไปแล้วกันเนาะ ซีกไหนไม่มีก็ว่ากันอีกทีแล้วแล้วกัน เพราะว่ามันหลุดมาจากไหนก็ไม่รู้ อันนี้ยังไม่โปรนะฮะ เดี๋ยวถ้าโปรแล้วก็ ก็ไม่ทำขายหรอกก็ทำกินเอง ระหว่างนี้ก็หาเรื่องพูดไปเรื่อยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวกลัวเงียบ เงียบแล้วเดี๋ยวไม่มีอะไรดูนะ ดูแล้วมันจะเบื่อก็เลยพูด แทรกไปหน่อย นี่ฮะเราก็จะได้ มากิ มาแล้ว นะฮะแล้วก็รีดให้เป็นเหลี่ยมๆนิดนึงฮะ โอเค ต่อมาถ้าเราได้เป็นอย่างนี้ปุ๊บเดี๋ยวเราจะมาทำหน้ามันกันเนาะหน้ามันถ้าเราทำอย่างเดียวเดี๋ยวมันก็จะเสียเวลาผมก็เลยว่าจะ ทำหลายๆอย่างไปเลยในทีเดียวนะหน้าแซลมอนหน้าปูอัดแล้วก็เป็นอะไรนะแคลิฟอร์เนียโร แซลมอนนี่ที่จริงก็ถึงคิวกินวันนี้แล้วนะเพราะว่ามันหลายวันแล้วซื้อมาสามวันแล้วอ๋ออันนี้หลุดมาจากไหนแล้วเนี่ย โอ้ตายข้างในนี้ เหมือนกล้องซูมอะ บางคำอาจจะเจออะโวคาโดบางคำอาจจะไม่เจออะโวคาโดนะครับ เป็นกล่องสุ่มไปเลยแล้วกันเนาะ เปลืองทิชชู่เหมือนกันนะ อยากได้ลายสวยๆก็หั่นให้มันได้ได้ช่วงสวยๆอืม ไม่รู้ว่าจะพูดว่าไง เน้นบางไว้ก่อน แนวนี้แหละสวยแน่ อืม นี่คุณผู้ชม ลายสวยไหมสวยไหม จะวางอย่างนี้ก็ไม่ได้ว่ะ มันแคบไปงั้นก็เอาอย่างนี้ไปแล้วกันเนาะ นี่ บางๆลายสวยๆเลย เป็นอย่างนี้ไปแล้วกัน อ่า อันนี้เราเก็บไว้เหมือนเดิมมือใหม่หัดทำกินเองไม่ได้ทำขาย แล้วก็หน้าปูอัด ปูอัดสักสองชิ้นก็ได้ บี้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 ฮะ อืม น่ากิน อันสุดท้ายเราจะไม่ห่อเพราะว่าอันสุดท้ายเราจะทำแคลิฟอร์เนียนะแคลิฟอร์เนียก็จะต้อง เขาเรียกว่าอะไร นี่แคลิฟอร์เนียต้องคลุกไข่กุ้งอืม ต่อมาเราจะ wrap แล้ว อันนี้ต้อง wrap นะเพื่อช่วยให้เขาเรียกว่าอะไร ลมพัดว่ะ ให้มันติดข้าวดีขึ้นอ่ะ อืม แล้วทีนี้เราก็ต้องเอาเขาเรียกอะไรนี่เสื่อเหรอเสื่อที่ไม่ได้ wrap อะมากดอีกทีนึงโอ้หน้าแน่นๆเลยคุณผู้ชม เห็นแล้วต้องอยากกินแน่ๆอ่ะบอกเลย เห็นแล้วต้องอยากกินแน่นอน ถ้าคนเขาทำขายอะ แป๊บเดียวเขาทำเสร็จแล้วนะ อันนี้คือแบบ เราทำไม่เป็นเนาะ โอ้แล้วก็แซลมอนอย่างอ้วนอะ ทีนี้ก็ เสร็จแล้วหั่นเลยเห็นไหม เผลอเผลอเลยเสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็หั่นแล้วก็จัดจานนะ แค่นั้นแหละ เสร็จแล้วก็หั่นจัดจานเสิร์ฟ ก่อนหั่นเราก็ต้องแกะแกะนี่ออกมาหน่อยกัน วิธีหั่นเราก็จะใส่ถุงอย่างนี้เลยหั่น มันจะได้ไม่แตกออกจากกันนะ มันได้หลายคำมันเราแบ่งเป็นคำๆดีกว่าเนาะ เพราะถ้าเอาอย่างเดียวมันใหญ่เกิน อืมมีดไม่คม เอ้ยเละคุณผู้ชม เป็นไร ประสบการณ์ เละเป็นครู หรือว่าเละเป็นโจ๊ก มันก็แค่นี้เองนะฮะ อ่า จัดเสิร์ฟ ก็คือปกติถ้าทำหน้าไหนก็หน้านั้นหน้าเดียวเนาะอันนี้ทำสี่หน้าในครั้งเดียวไง มันก็เลยแบบ สับสนนิดหน่อย เนี่ยแล้วก็มีอันเนี้ยเขาเรียกอะไร แคลิฟอร์เนีย roll เนี่ย ก็เลยสับสนเล็กน้อยถึงปานกลาง ไม่รู้จะจัดยังไงเลย เละคุณผู้ชม บอกได้คำเดียว เละ ขออภัยในความเละเทะด้วยนะ อืม ไม่เป็นไรเนาะไม่ว่ากันเนาะถ้าจะเอาแซลมอนไว้หน่อย แล้วก็จะเหลือ ซูชิ สอง ไม่กี่ปั้นไม่รู้นะ ไม่รู้ข้าวจะพอไหม เก็บไว้หลายวันแล้วอ่ะ ที่จริงควรจะกินตั้งแต่วันที่ซื้อมาวันแรกแล้ว ไม่งั้นมันก็จะไม่สด อ่า นี่ก็จะเละแล้วนะ มันใช่ลายมันหรอวะ เหมือนจะไม่ใช่นะ มันต้องลายนี้ไม่ใช่เหรอ ใช่ปะ เออ อ่านผิดลาย เออต้องลายนี้ดิ โอ้แต่ชิ้นใหญ่มากเลยนะเนี่ย นี่ ลายนี้สวย ได้กี่คำแล้วสองคำเองมั้ง โอเค สองคำก็สองคำฮะ เราไม่รู้ลายมัน อืม มา เพราะว่าข้าวเรามีน้อย ข้าวน้อยแต่ก็ใช้ปลาเยอะได้ไหม อุ้ย เลิศอยู่นะเนี่ย ไม่เห็นข้าวเลย อุ้ยได้สามคำคุณผู้ชม ได้สามคำสามคำ เออข้าวน้อยๆไปเยอะก็ดีนะ นี่ แท้ ไม่รู้ว่ากล้องโฟกัสหรือเปล่า สามคำสามคำ คำสุดท้ายเนี่ยต้องรวบรวม รวบรวมหน่อย หมดแล้ว อืม คำสุดท้ายได้อยู่อ่ะ จะเป็นเชฟได้ไหมเนี่ยอย่างเงี้ย อืม ลายสวยๆ เห็นป่ะเห็นป่ะ อยากให้ดูจริงๆเลยเห็นไหม ไหนไหนกล้องอยู่ไหนกล้องอยู่ไหนเขาทำยังไงนะทำอย่างนี้ใช่ไหมเฮ้ย โฟกัสป่ะไม่รู้นะเพราะว่าไม่เห็นกล้อง ก็ สุดจริงสุดจริง ขอลองหั่นอีกอันนี้ชอบหั่นแซลมอนนะมันสนุกดีนะ มันเพลินดีอะ เดี๋ยวนี้ขอแต่งหน่อยแล้วกัน รู้แล้วทำไมเขาใช้มีดยาวมีดสั้นมันไม่พอไม่พอเถือ อืมในลายแซลมอนสวยๆเดี๋ยวไว้กินดิบก็ได้ อันนี้ไว้กินดิบ คะแนนส่วนที่เป็นมันๆนี่ออกก่อน อย่าเลื่อย บอกว่าอย่าเลื่อยฮะ ขอเก็บอันนี้ไว้นะ น่าจะยังมีคุณค่าอยู่ <coughs> เผื่อไปทำเบิร์นไฟได้ถ้าสมมุติว่ามันไม่สดแล้ว เอาไปทำเบิร์นไฟดีกว่า มาเดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้ามันกันนะครับ ไม่รู้จะแต่งยังไงอะหน้ามันอะ มันจะมีซอสอยู่ตัวนึงที่ผมชอบคือมันเอาซอสพริก ผสมกับมายองเนสแล้วมันจะเป็นสีส้มๆอะ อร่อย อร่อยมาก ผมเปิดไม่ได้ จะลองทำให้ดู ซอสพริกผสมกับมายองเนส คือ the best แต่ถ้ามันเอาไปใส่ขวดบีบมันจะสวยไง แต่อันนี้คือ มันไม่ได้ใส่ขวดบีบมันก็อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นี่ ส่วนซอสแดงเราจะ เอามากินกับ ปูอัดแล้วกัน หน้าปูอัด แต่งหน้าไปฮะ นี่ ยังไม่ต้องแต่งละ เนี่ยมันจะเป็นซอสสีแดงเห็นไหม สีครีมอ่ะ ผมว่ามาใส่อันเนี้ยเหมาะ งะงะ เดี๋ยวขอดูมุมกล้องหน่อยดิ เห็นนะเปล่าเห็นนะเปล่า กลัวมันจะคว่ำก่อนนะ ในกล้องสีอาจจะไม่สดแต่บอกเลยของจริงสีสดมากว่าสั่นนะเดี๋ยวตอนนี้เราจะเรียกคนมาช่วยชิมนะ ตอนนี้ครัว ครัวไปเลอะไปเรื่อยก็จะเลอะหน่อยนะฮะ ยังไง แก๊งช่วยชิมก็จะอ้วนๆกันหน่อยนะแล้วก็มีตัวป่วนตัวนึง ปิ่นจะกินได้ไหมนะ แต่มันไม่สดแล้วไม่อยากให้มันกินแล้วอะแซลมอนอะ
ดูน้ำสีมันจางเลยเนาะ
อืมวันที่ซื้อมาสดนี่มันแดงใช่ไหมเออ
แดงเลย แสดงว่าถ้าเป็น จะดีของ
อะโวคาโดตอนนี้คือแบบ perfect เลยนะ
ร้องกินได้ไหม
อ่ะกินอะโวคาโดปิ่นกินป่าวะปิ่นกินอะโวคาโดไหม
เออเยอะ
กินป่ะ กินป่ะ กินนะ เอ้าไม่เห็นเหมือนที่เขาเอาออกเลย
อืมอร่อย
ตกใจ ระวังนะอ๋อเป็นลูกค้าใช่ไหมอยู่ตรงนั้นอะไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่าอ้าว เขาบอกเลยอะโวคาโดรอบนี้น่าจะ perfect ที่สุด อ่ะ อันนี้กินข้าวกันอิ่มแล้วนะอันนี้มื้อไหนก็ไม่รู้เนี่ย
อืมอร่อยอ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำแบบ burn ไฟให้ก็เลยเหลือไว้เพราะเพราะว่าจะไม่กินสดละ
แล้วคือควรกินอันไหนก่อน
ก็มันกินอันไหนก่อนก็ได้ ขึ้นได้ไหมนะจะนั่งก็นั่งปิ่นอย่าไปปีนอย่างนั้นเดี๋ยวหัวทิ่ม อ้าวนั่งจึ๊บ อืม เห็นเปล่าเห็นหัวปิ่นไหมอ่าเห็นหัวปิ่นอยู่ อาจจะจิ้มมันนี้ด้วยอ่ะจิ้มได้ไข่ไข่ปลา
ไอ้ยิ้มเล่นรีบรีบนะ
อืม
ได้
อืม
ในซอส เอ็กโอ อื้อหือ ปาด ลองชิมซอสดิดิ อืม ยังไง เมื่อกี้กินอันไหนนี่เขาลองอันนี้ดีกว่า
อร่อย
วาซาบิอยู่ไหนเขาปั้นข้าวไม่แน่นอ่ะรอบเนี้ยอืมขอนิ้วป้ายเลยแล้วกัน หนาๆเลย จิ้มเข้าปาก อืม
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 เราไปไม่กินหน่อยเรากินแต่อันนี้
อืม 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 ปั้นไม่แน่นเพราะว่าทำหลายหน้าในครั้งเดียวไง
อืมเอาละ
ปกติทำหน้าเดียวก็จะแบบรวดเร็วไง อืม อร่อยอร่อยนี่เขาปั้นสวยยังตัวดูดิ
อืม
ฮะ
อืม
ปั้นสวยแล้วเนี่ย ลืมป้ายวาซาบิข้างในฮะ ซูชิแซลมอน
ในวันนี้
อืม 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 อืมอยากให้จริงอยากกิน อันนี้หั่นผิดลายหรือว่าอันไหนอันไหนหั่นผิดลายวะ
ไม่รู้อ่ะ
อันนี้คือลายที่ถูกไม่ใช่ไม่ใช่ เอ๊ะอันนี้มันผิดลายอ่ะ หรือว่าอันไหนลายควรเป็นลายแซลมอนอ่ะ
วันนี้
นี่เหรอ เอาอันนี้
ไม่รู้อ่ะ ยังมันอุ้ยวันนี้ ปั้นหัวขนาดเลย
เอาบอกแล้วว่าปั้นสวยวันเนี้ย ซอส เอ็ก โอ เป็นไงบ้างซอส เอ็ก โอ ฮะจิ้มซอสนั้นเหรอ
อืม
อืม เจ็บปาก สนใจปากเป็นร้อนไง
อืม
กินด้วย
อร่อย
นั่นก็เป็นบอกไม่กินมาก็
แหมไม่ชอบอะไรตัวเองกินหมดเลยเมื่อตอนเที่ยงอะอะโวคาโดอะ เพื่อกินให้หมดนะกินหมดจะเก็บแล้ว
มันมากินอย่างเดียว
อืม
อืม
อันนี้นี่เขายังไม่ได้กินอันนี้ ข้าวเละ หั่นไม่ถูกต้องเท่าไหร่ ไม่ได้จิ้มวาซาบิเลย อืม อืมเขาเสียสละกินท้องมันมันเอง ทุบ อืม อืมอืมอืม อืมไปเชียงใหม่จะไปทำให้พ่อกิน แต่พ่อจะกินหรือเปล่าไม่รู้ พ่อจะชอบกินปูอัดกับวาซาบิ ไม่ วาซาบิวาซาบิ ไม่จิ้มไม่ได้นะเสียของ เขาว่าวาซาบิเนี่ยฆ่าเชื้อด้วย มันฆ่าพยาธิพวกนี้ไม่รู้จริงเปล่า ได้ยินมาอีกทีนึง
ไม่รู้อ่ะ
ที่จริงอยากปั้นต่อนะที่เป็นคำเนี่ยข้าวหมด
หมด
เออข้าวหมด อันนี้เสร็จโจรแล้วกันนะ
อืม
ชุบ อืม อืม
เอาไป ก็
อืม
ต้องหาจ้า
อะโวคาโด
อันไหนบอกไม่กินเมื่อกี้
หนูจะเอาฮาคามา
ทำไมเขาถ่ายไปแล้วรูปอ่ะ
ไม่ใช่ สั่งเซเว่นมาไง
อ๋อ ให้ไปเอาโทรศัพท์แป๊บหนึ่ง อืม
โอ้ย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 
เสียดายที่ไม่ได้กินแซลมอนวันแรกๆนี่ซื้อมาได้สองวันแล้ว แต่ก็ยังอร่อยอยู่
แต่ก็อร่อยอยู่
คือแซลมอนน่ะมันสะอาดนะ แต่มันจะมาสกปรกตอนอยู่บนเขียงแล้วนั่นแหละ อ่าวันนี้เอาอะไรดีครับคุณลูกค้า ก็เหมือนได้ปิ่นมากินโอมโอมากาเสะ
เชฟมาทำเพิ่ม
นี่อันนี้ตัวกินหรือยังยังนี่
กินแล้ว
ยังยังยัง
ยังเหรอ
อืมเดิน ก็เริ่มจะอิ่มไม่ค่อยไหวแล้วกินข้าวไปแล้วถ้วยนึง ชอบเนาะ
อืม
เอานี้ไหม
อืม
เอาไหม เอาไหนเดี๋ยวเอานู้น เฮ้ยเอาอะไรอ่ะเอานี้เหรอ อ่ะ เฮ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วมันนานแล้ว พ่อไม่อยากให้กินเดี๋ยวพ่อซื้อมาใหม่เดี๋ยวเอาให้กินใหม่ อืมแมวก็เก็บ เอาอะไร
เอาไหนก็ได้
ไม่ถามปิ่น
อ๋อ
จะลงแล้วเหรอ เชิญ เป็นไงซอสเอ็กโอ
อร่อย
อืม อืมมันหลายอย่างมาก
โอ้ยกินหน่อย
วันนี้มีทั้งเขาเรียกอะไรมีคาลิฟอร์เนีย มีหน้าแซลมอน แล้วก็ อะไรนะปูอัด ปูอัดเหลืออยู่นี่นี่ นี่ วันนี้มีข้าวเดี๋ยวอ้วนเขาจัดการเนาะ
ซอสอร่อยมาก อืม
วาซาบิเป็นยังไงวะ
อืม ปลาไปหมดออก
คำสุดท้ายของวาซาบิ เน้นๆนะ ไปโชว์หน้ากล้องก่อนนะเดี๋ยวไม่เห็นวันนี้ปั้นซูชิสวยมาก ไม่รู้จะโฟกัสเปล่าแต่ ปั้นซูชิสวยมากเลย ทุกทีปั้นได้ห่วยแต่ปั้นหลายรอบหลายรอบก็สุดยอดอ่ะ อือหือ
หา
อืม
อร่อยมาก
อยากเป็นอะไรต้องหัดทำ
ไอ้
พอพ่อคุยกับกล้อง
ติดตุ้งเหรอ
<laughs> อืม
โอ้ยมีหุ่นอันเหรอ
ไม่ได้ของพ่อ
ไม่นี่มีหุ่นอันเหรอ
ใช่มีสองอันแต่ไม่ได้ของพ่อ
ออกมาแล้ว ไอ้เป็นอะไรอ่ะ
อะโวคาโด
เอามาเขาก็
โอ อ่ะกูพูดอันจริงไม่ถูกแล้วทีเนี้ยอะไรนะอะโวคาโด
อะโวคาโด
อะโวคาโด อะโวคาโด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  มันก็จะคล้าย มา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 หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง อันนี้เดี๋ยวเป็น burn ไฟ เดี๋ยวได้กินซูชิ burn ไฟ จะ burn ไฟให้กินนะครับ ดูก่อนว่าจะเก็บอันไหนก่อนดี
โอ้ยก็ใจนุ่มด้วยเหรอ
ตัวเขาอยากให้ตัวกินไข่นี้ให้หมดอ่ะเสียดาย ไข่นี่แพง กล่องแม่งสองร้อยกว่าบาท แล้วบ้างหรือปู หรือบ้างหรือเปล่า เก็บให้พ่อหน่อย <laughs> เห็น
อืม
อันนี้หิวข้าวหรือยังไงเธอไม่ได้กินข้าวเย็นอะ ฮะ
อร่อย
เอ้าไม่ใช่ฝามัน ฝามันอยู่นี่ ก็ไปล้างทำไมอะไม่ใช่ฝามันอะ
แล้วพี่หมีนะ
เจ้า เอาบาฮาก็
อะโอคาโด โอวาคาโดอะไรล่ะ อะโอคาโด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 คาไม่เอาไปเล่นเดี๋ยวมันเละเก็บเก็บเก็บ เดี๋ยวมันเละเดี๋ยวมันเละไม่เล่น
เนี่ยโอ๊ยอะไรพอออกมา
คั่วมัน
ว่ามัน
โอวาคาโดอะไรวะอะโวคาโด ขอขอจบกับการกินซูชิไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ อี พี ต่อไป ไม่มีตอนด้วย
บุยบุยบุย
บุยบุย บุยบุยไม่เห็น
กดอะไรนะ
บุยบุย
กดติดตามลำดับให้ลูกจริงๆเข้าจับให้กันนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายมือด้วยบ๊ายบายไปไปไป
บ๊ายบาย